ในหน้าซานสือจิ๋วเนาะในหน้าสามสิบเก้าเนี่ยค่ะเขาให้เราเห็นพวกสีต่างๆเนาะเป็นเหมือนถังสีใช่ไหมคะคราวนี้เราลองมาไล่สีกันก่อนเนาะว่ามีสีอะไรบ้างเฮ้ยเฮ้ยพวกเรามองออกไหมมันเขียนอย่างนี้นะ อย่างนี้ อ่านว่าเฮยเนาะคือสีดำ แล้วก็หวางก็คือสีเหลืองใช่ไหมหวางเขียนอย่างนี้ค่ะเป็นหลังคาก่อน แล้วข้างในหักลงมานิดนึงแล้วก็จะเป็นแบบเนี้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขวาง เนาะคือสีเหลือง แล้วก็ป่ายอ่าอันนี้มีความแตกต่างเห็นปะ ป่ายสีขาวเนี่ยจะไม่มีขีดข้างบนนี้สีขาวเนาะอ่านว่าป่าย แต่สมมุติบอกว่าไอ้ป่ายของเราอะค่ะป่ายหนึ่งร้อยนะอี้ป่ายเห็นปะมันจะมีหลังคาตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะมีตรงนี้ออกมา นั่นแหละมันเลยอ่านว่าป่ายที่แปลว่าหนึ่งร้อยอันนี้คือความแตกต่างนะ มีหลังคากับไม่มีหลังคาถ้าไม่มีหลังคาปิดข้างบนเนี่ยให้เรารู้เลยว่ามันคือสีขาว ต่อมาลี่ค่ะลี่คือสีเขียว ลี่ เนาะคือสีเขียว แล้วก็หลานสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ได้เนาะจะเป็นหลังคา แล้วก็มีตัวนี้ อ่านว่าหลานแต่จริงๆแล้วนะถ้าสมมุติว่าเอาแบบถูกหลักเลยอะค่ะหลานตัวเดียวจะหมายถึงสีน้ำเงินแล้วถ้าสีฟ้าล่ะเขาจะพูดกันว่าเทียนหลานเซอเทียนหลาน แล้วก็เซอร์ ที่จริงทุกตัวจะมีเซอร์ต่อท้ายนะคะ เทียนหลาน เทียน หลานเซอร์ก็คือสีฟ้าอันนี้จะตรงตัวพวกเราจำอย่างเงี้ยเทียนอะมันคือท้องฟ้า แต่ถ้าเทียนบางครั้งก็แปลว่าเรื่องของวันได้ด้วยนะถ้าวันเวลาเทียนจะแปลว่าวันใช่ปะแต่ถ้าเป็นเรื่องสีเนี่ยค่ะเทียนตัวนี้จะหมายถึงสีท้องฟ้า ที่จริงเราจะต้องอ่านอย่างนี้นะเราจะต้องอ่านว่า 黑色黄色白色绿色红色蓝色天蓝色เพราะว่าคำว่าเซอร์อะค่ะมันมาจากคำว่าเหยียนเซอร์ เหยียน แล้วก็เซอร์ตัวนี้ เหยียนเซอร์ก็คือสี เนาะที่จริงถ้าสมมติเนี่ยอย่างสีแดงเนี้ยเราเขียนว่าหงเฉยๆใช่ป่ะแต่ถ้าคำเต็มของมันเราจะต้องพูดว่าหงแล้วบวกกับตัวเซอร์ อย่างเงี้ยเราจะแปลว่าสีแดงโดยตรงเลย หง เซอร์ อ่า หงเซอร์สีแดง แต่ว่าบางคนน่ะเขาก็จะพูดย่อ พูดย่อก็คือการที่ไม่พูดตัวเซอร์ค่ะ แต่ทุกคนจะรู้ว่ามันคือกำลังกล่าวถึงเรื่องสี อืม อ่ะ คราวนี้ข้างล่างบ้าง เฮยเนาะก็คือสีดำ ฮุย สีเทานะคะ แล้วก็หวางเนี่ยก็คือสีเหลืองเนาะ ฮุยสีเทา หวางสีเหลือง ตรงเนี้ยพวกเราก็ลองเปลี่ยนดู เขาถามว่าอะไร โยหงเตอมา มีสีแดงไหม สมมุติว่าเราต้องการบอกว่ามีสีเทาไหมใช่ไหม โยฮุยเตอมา สีดำมีไหม โยเฮยเตอมา มีสีน้ำเงินไหม โยหลานเตอมา มีสีขาวไหม โยปายเตอมา เนาะ อันนี้พวกเราก็ลองเอาไปฝึกพูดได้นะคะ